นะคะการเลือกรูปแบบโฆษณานะคะ เราสามารถเลือกได้ทั้งแบบรูปภาพ แบบวิดีโอ แล้วก็แบบภาพสไลด์ อันนี้คาดว่าทุกคนน่าจะเริ่มคุ้นเคยแล้วใช่ไหม นะคะ อันนี้เป็นสเปค ถ่ายรูปเถอะแต่ได้ไม่ต้องจำนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก เอาจริงๆอ่ะเวลาเราไปซื้อโฆษณาก็ไม่ต้องจำเพราะว่าในระบบเขาจะบอกให้เราอยู่แล้ว แต่ว่าถ่ายไว้ดูก่อนได้นะคะ อันนี้เป็นสเปคโฆษณาแต่ละตำแหน่งถ่ายรูปไว้นะคะ โอเคนะคะแบบนี้ ถ่ายรูปทันเนาะโอเคค่ะ นะคะอันนี้เหมือนที่บอกนะจริงๆในระบบก็จะมีบอกอีกทีนึงนะคะ ไปดูได้รูปแบบโฆษณา แต่ละ placement ก็จะมีรูปแบบที่มันเหมาะสมแตกต่างกันไปนะคะ ก็จะมีอันที่เขา recommend ให้อยู่นะถ่ายรูปไว้ก่อน อ๋อโอเคเดี๋ยวมาย้อนให้นะคะ โอเค และที่สำคัญมากเลย ใครที่ไม่มีรูปนะคะหรือมีรูปแล้วแต่ว่ามันยังแบบว่าไม่ถูกใจนะคะหรืออะไรก็ตามนะคะคุณสามารถใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า LINE Creative Lab ดีมากๆนะคะ อารมณ์คล้ายๆกับเราไปใช้แอปข้างนอกเนี่ยแหละ แล้วเราสร้างรูปใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยเราสามารถจะใช้อยู่ใน Ad Manager ของ LAP ได้เลยนะคะ เรียกว่า LINE Creative Lab นะคะ อันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการในการใช้งาน คือพูดง่ายๆว่าเราเข้าไปแล้ว เขาจะมี template ให้เราเลือกนะคะ งานของเราเนี่ยยากมากเลยค่ะ เราแค่เลือก template ยากไหมคะบางคนบอกว่ายากด้วยนะคะ ก็เป็นเลือก template แล้วเขาก็จะ recommend มาให้ด้วยเนาะว่า cosmetic นะคะมี template แบบไหนอาหารมี template แบบไหนแฟชั่นมี template แบบไหน อันนี้คือข้อดีนะคะ แอบทำเอาไว้ให้แทบจะเสร็จสรรพทั้งหมดแล้วปรับแต่งได้นะคะ แล้วก็เอาพวกนี้มาใช้ในการทำโฆษณาได้เลยนะคะ โอเค เนาะก็กดคำว่าเผยแพร่ไปยัง Creative นะคะ กดคำว่าส่งออก แล้วก็จะมีหน้าที่เราสร้างเสร็จไว้แล้วปุ๊บก็จะมากองกันอยู่ในหน้านี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเราจะมาค่อยๆเข้าทำในคอมกัน ก็จะเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น นะคะ